เรื่องราวคลิปนี้ก็จะเปิดมาที่ผมที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นขั้นต่อไป แต่ว่าตอนนี้ผมน่ะจะทำได้จริงๆงั้นเหรอ แล้วก็มีตัวที่เป็นผมออกมา และบอกเราว่าเริ่มกลัวแล้วเหรอ นี่มันน่าสมเพชยิ่งกว่าตอนอยู่แรง E อีกนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของผมที่อยู่ในเงามืด แต่ว่าเป็นตอนที่แบบว่าโตและแข็งแกร่งเลยนะครับ และตอนนี้ก็คือเหมือนว่าถ้าเราอยากจะแข็งแกร่งเนี่ยเราก็ต้องพิสูจน์ให้ดูและเราก็ต้องสู้กับคนคนนี้นั่นเองนะครับ ก็คือตัวเราซองจินอู แล้วดีล่ะทุกคนได้เวลาสู้อย่างเต็มที่นะครับ บอกเลยว่าผมจะใส่ combo และใส่ทุกอย่างเข้าไปเต็มที่เต็มตัวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราอยากจะแข็งแกร่งขึ้นนะ เพื่อที่จะไปทำการจัดการ monster แต่ละตัวได้ จังหวะนี้ก็ฟันมันเข้าไปเลยนะครับ ดีล่ะทุกคนจังหวะนี้โอ้โหแป๊บนึงนะ บอกเลยว่าศัตรูของเราวันนี้นี่คือเล่นเลือดของเราลดแบบว่าหนักมากเลยทีเดียวนะครับผมเพราะเขาค่อนข้างจะแข็งแกร่งมาก แต่ว่าเราก็ต้องไม่ยอมแพ้นะครับ เราก็ต้องฟันเข้าไปเต็มที่เหมือนกัน ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของผมแล้วก็กระโดดลงไปอย่างทีเดียวจริงจังนะครับ และตอนนี้ผมก็แข็งแกร่งแล้วนะครับ อย่างที่เห็นได้ว่าเรามีพลังกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือซองจินอู มีกล้ามมีพลังกันแล้ว แล้วเราตัดมาอีกทีก็คือมีเหตุการณ์ gate แตกนะครับ แล้วก็ทุกคนก็คือกำลังจะดูอยู่ แล้วทีนี้สถานการณ์มันก็เหมือนว่าจะเดือดอยู่นะครับ เพราะว่าประตู gate เนี่ยมันแตกและมี monster ออกมา แล้วก็จะมีพวกที่เป็นในส่วนของ hunter จะไปจัดการกันนั่นเองนะครับ และตอนนี้เนี่ยเขาก็คือสำรวจพบ gate ใหม่และอยากจะให้ผมไปลงนะทุกคน เพราะว่าเราคือ hunter ที่อยู่นะที่นี่พอดีที่นี่ก็คือสมาคม hunter นะครับ โอเคเลยทุกคน และตอนนี้เนี่ยเขาก็คือบอกว่าระวังตัวไว้ให้ดีแล้วเราก็ถูกส่งมาที่ gate กันแล้วนะ และทีนี้ก็คือได้เวลาเข้าไปข้างในนะ คนดูบอกเลยว่าข้างในเนี่ยเราอาจจะเจอกับพวกที่เป็นตัวตึงๆระดับตึงๆกันเลยก็ได้นะ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเราแข็งแกร่งพอที่จะสู้กันได้นะ และทีนี้ก็คือมันเข้ามาแล้วนะทุกคนดูสีลักษณะของมันนี่มันแปลกๆนะ แต่ก็เอาเหอะงั้นเอาเป็นว่าจะเริ่มสู้เลยก็แล้วกันเนาะ แล้ววันนี้เราก็ยังมีในทีมของเรามาช่วยกันด้วยนะครับ บอกแล้วว่าแบบนี้ก็คือรู้สึกสบายใจและดีขึ้นมาเยอะเลยนะ แต่จริงๆ คือผมมาคนเดียวผมก็รอดนะคนดู เดี๋ยวเป็นว่าตอนนี้คือแถวนี้เนี่ยเรียบร้อยห้าแป๊บนึงนะ เหลืออยู่ตัวนึง เดี๋ยวขอรีบฟันมันกันก่อนแป๊บนึงและเรียบร้อยนะ ทุกคนต่อไปก็ ไปกันต่อเลยนะครับ บอกเลยว่าข้างหน้าเนี่ยจะต้องมีพวกที่ตึงๆรอเราอยู่เยอะแยะกันเลยทีเดียวนะ และทีนี้เราก็รีบไปกันเลยนะ และข้างหน้าก็คือมากันแล้วนะ ทีนี้เราก็ฟันมันกันเลยทุกคน และทีมของเราก็จะคอย support ช่วยเหลือให้เรานะครับ ก็จะมีสมาชิกที่เคยอยู่กิลด์กับผมสมัยก่อนแต่แรกเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยศัตรูของเราก็คือบริก้าเล็บเหล็กตัวระดับสูงนะครับ บอกแล้วพลังของมันต้องเยอะมากๆแน่ๆเลย แต่ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของผมนะครับ ก็คือการตัดสินใจของซองจินอู แล้วเราต้องชนะกลับไปได้แน่นอนนะครับ บอกเลยว่าหลังจากที่สู้ๆไปเนี่ย พลังของมันไม่ได้แข็งแกร่งถึงขั้นอะไรที่มันจะระดับมากเกินไปนะครับ เราก็ สู้ไหวชิวๆนะครับ เราก็ต้องคอยจัดการลูกน้องมันด้วย แล้วก็จัดการตัวมันนะครับ มันจะมีท่าที่เป็นการเอาเขี้ยวมาฟันเนี่ย อันนี้จะออกแรงนิดนึงนะ แต่ว่าเราก็ยังไหวกับมันอยู่นะครับ เลือดเราไม่ได้ลดเยอะมากนะทุกคน เราก็จะใช้วิชาและสู้กับมัน มันจะมีท่าที่แบบกระโดดลงมาจากข้างล่าง อันนี้คือเริ่มจะแรงขึ้นอยู่นะ แต่ว่าเราหลบได้นะ และทีนี้ก็เคลียร์นะครับผมเรียบร้อยแล้วเราก็ชนะและโชว์มีดโชว์สเต็ปไปหนึ่งทีนะครับ victory และต่อไปก็คือเรามาลง dungeon กันต่อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงของการหาเงินนั่นเองนะครับ และตอนนี้ก็คือเราอยู่ในช่วงการปั้น ไอ ดี ของเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือเอาตัวละครมาสองตัวนะครับ อีกตัวเรายังไม่สามารถเอามาได้ในส่วนของซองจินอูนะ วันนี้เราก็อยู่กับซองจูฮีนะครับ มาจังหวะนี้ก็คือได้เวลาโชว์พลังเวทนะครับ แล้วก็จะมีเราสองคนตรงนี้นะ ก็คือมีคนหัวหน้าคนเก่าแล้วก็ซองจูฮีนะครับ มาจังหวะนี้ก็คือไปกันเลยนะครับผมเราอยู่ในเกรดของ rank E เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องศัตรูนะครับ มันจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเป็นพิเศษนะ ก็คือมันจะแบบว่าธรรมดากันเลยนะครับ เราก็ไปกันได้สบายๆเลยทุกคนทีนี้เราก็สู้ไปเลยนะครับ แล้วก็เรียบร้อยไหมและตอนนี้ก็คือหัวหน้าของมันมากันแล้วนะครับผมนี่เลยราซานเขี้ยวมงกฎนะ อะไรก็ไม่รู้ชื่อของมันแล้วเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงมันจะมีท่าเอฟเฟกต์หนึ่งที่มันค่อนข้างจะรุนแรงตอนที่มันขึ้นบนพื้นมาบอกเลยว่าอันนั้นคือต้องรีบหลบเลยนะ ไม่งั้นเราจะโดนเข้าไปเต็มๆอย่างนี้ไงทุกคนแล้วเราโดนแล้วแต่ว่าเราก็ปล่อยพลังใส่มันแล้วเราก็ชนะแล้วเหมือนกันด้วยนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็คือตัดมาที่ผมที่อยู่สมาคม hunter นะครับ ก็คือมาหาคนที่นี่และ เขาก็จะ
Oh my, great timing.
แนะนำ อะไรบาง
I was actually looking for you.
อย่างให้เรานะครับผมเขาบอกว่า อย่าไปเดินคนเดียวเชียวนะและเขาก็คือบอกผมนะครับว่าเขาชื่ออะไรนะ
I'm Sorin of the Hunters Association. You've been hunting, right?
ครับผมก็คือซอลินนะ
Well, Hajin mentioned that she forgot to tell you something important.
และเขาก็ยังบอกเราว่า
I want to let you know about a new support system introduced by the association.
เขา มีเรื่องสำคัญจะบอกผมก็คือ ประมาณว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ เครื่องเครื่องหนึ่งนะครับที่มันจะเป็น
Activity Funding. The association will hold funds for your activities based on your rank.
เครื่องเงินสนับสนุนและทาง สมาคมเนี่ยก็คือ จะมีเงินสนับสนุนไว้ให้เรามันก็เหมือน
You can claim them whenever you need them,
กับว่าการรับไอเทมจาก
so check it out.
จาก เกมนั่นเองนะ
They only hold a certain amount of funds at a time, so collect them often.
ครับผมประมาณว่าเรา เนี่ยแบบสามารถมาคอยกดรับได้นั่นเองก็อธิบายง่ายๆประมาณนี้นะทุกคนและทีนี้ก็คือต่อกันเลยนะครับผมในส่วนของ อี พี ต่อไปของเราเริ่มกันแล้วนะครับโอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับ ตามเช่นเคยกับเกม Solo Leveling ในคลิปที่สามของเรานะครับ และเนื้อเรื่องคลิปนี้แป๊บหนึ่งนะคนดู รู้สึกว่าผมเปิดคลิปค่อนข้างจะช้ามากเลยนะ แต่ก็เปิดกันแล้วนะครับ และวันนี้ก็คือน้องของเราเนี่ยได้มาทักเราว่าเราเนี่ยแบบเออดูแบบว่ารักตัวเองมากขึ้นมีกล้ามขึ้นมาอะไรประมาณนี้แล้วเราก็บอกว่านิดหน่อยแล้วเธอน่ะรีบไปเรียนเลยนะเดี๋ยวก็ช้าหรอก แล้วก็ประมาณนี้นะคือเราก็บอกไปว่ารีบไปได้แล้วนะเอออะไรประมาณนี้เราก็คือคิดว่ามันก็จริงนะที่เรามีที่เรามีกล้ามขึ้นมานะและนี่อะไรเหรอสมาคมโทรมางั้นเหรอเดี๋ยวขอรับสายก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้เขาก็บอกเราว่ารับสายสักทีทำไมช่วงนี้ติดต่อไม่ค่อยได้แล้วค่าเช่าบ้าน อ๋อ ทุกคนคือเขาเป็นคนเก็บค่าเช่าบ้านของเรานะครับ และเราเนี่ยยังไม่ได้จ่ายค่าบ้านเลย เพราะว่าช่วงนี้เราไม่มีเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือต้องหาวิธีที่จะทำให้เรามีเงินนะครับ นั่นก็คือการไปลง raid นั่นเองนะ และตอนนี้ก็คือมีเหตุการณ์ที่ว่ามีเกรด rank C ออกมานะครับ แล้วก็จะมีกิลกิลหนึ่งไปร่วมสู้นั่นเองนะครับ และเขาก็ตามหาสมาชิกที่จะไปช่วยคอยยกของนะ และเขาก็ได้ตัวของเรามานั่นเองนะครับผม เพราะว่าต่อหน้าทั้งโลกเนี่ยเราก็คือยังเป็นแค่ hunter อ่อนแอสุดคนหนึ่งนะครับผม และทีนี้เนี่ยก็คือเขาชื่อว่าคุณฮาวังดงซอกนะครับ ก็คือคนที่มีหนวดเขาคนนี้นั่นเองนะครับผม และเขาก็คือบอกเราว่าไม่มีอะไรให้นายทำมากหรอกนายก็แค่ตกลงสัญญาณอะไรพวกนี้ก็คือตกลงพวกเอกสารแล้วก็สัญญาตกลงนะครับ และเขาก็บอกเราว่าให้เราเนี่ยคือแค่ไปคอยเดินถือของอะไรไม่มีอะไรมากเลย แล้วเขาก็คือจะให้เงินหลังจบ raid สองล้านบาทด้วยนะครับ บอกเลยว่ามันค่อนข้างจะเยอะเลยนี่ก็คือคนในคนในกิลที่มาใหม่ด้วยอีกคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือยูจินโฮนะ แล้วเขาก็คือผมเห็นเขาเนี่ยแบบนี่มันอะไรกันอุปกรณ์ระดับนี้นี่เขาเป็นลูกเศรษฐีหรือยังไงกันนะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ฮะ และเขาก็คือบอกแล้วว่างั้นเราเข้าไปกันเถอะครับ เหมือนว่าเดินทางกันแล้ว อะไรก็ประมาณนี้คือเหมือนว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบสนิทนะ และตอนนี้พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยทำไมมันมืดขนาดนี้เลยล่ะ อะไรกัน เปิดไฟสิยุควันอะไรก็คือคนในชื่อหน่วยของเขานะ และพอเปิดไฟปุ๊บเนี่ยทำไมที่นี่ไม่มีสัตว์ประหลาดเลยล่ะ นี่มันอะไรกัน นี่มัน dungeon ที่ไม่มีสัตว์ประหลาดงั้นเหรอ นี่มันอะไรกัน แล้วก็มีเสียงแปลกๆมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็บอกว่าไม่ใช่ว่ามันไม่มีแต่มันยังไม่มาตั้งหากเรา แล้วทีนี้เนี่ยก็คือทุกคนเริ่มจะรู้สึกแปลกๆกันแล้วนะครับ และทีนี้เราก็คือเริ่มจะสงสัยว่ามันจะเป็นตัวอะไรกันนะ และเราก็รู้ทันนะครับ เราเลยรีบตะโกนไปเลยว่า เสียงนี่มัน สัตว์ประหลาดแมลงครับ แล้วเราก็ตะโกนขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็บอกว่าสัตว์ประหลาดมันเป็นประเภทแมลง แล้วเราก็บอกว่ามันอยู่ข้างบน และทีนี้เนี่ยก็คือทุกคนตื่นตัวกันแล้วนะครับผม เพราะว่าเราเริ่มจะได้ยินเสียงเข้าใกล้กัน แล้วมันก็ลงมากันแล้วนะครับ และทีนี้ก็คือฮวังโดซอกที่เป็นหัวหน้าของกิลด์นี้ แล้วเราทุกคนก็คือกำลังจะเริ่มสู้กันแล้วนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของทีมสนับสนุนของผมมาสู้กันด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ไปสู้ลุยกันเลยนะครับ บอกเลยว่าจะเป็นประเภทแมลงหรืออะไรเราก็สู้กันได้หมดชิวๆนะครับ แป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยหัวหน้าของมดแดงรุ่นหนึ่งมาแล้วนะครับ บอกเลยว่าอันนี้จะเป็นหัวหน้าของพวกมดที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมาก เฮ้ยแป๊บนึงนะท่าของมันมันบินได้ด้วยนะคนดู อันนี้คือเท่มากเลยเป็นมดที่บินได้นี่หายากมากมาทีนี้ก็คือขอฟันมันให้เต็มที่เลยนะครับ บอกเลยว่าจะกดอัด skill ให้แน่นเลยทีเดียวนะครับ ผมบอกแล้วจะกดจนเบรกและกดเคลียร์เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ก็ตัดมาที่สมาคม hunter นะครับ ก็จะมีพนักงานใหม่มาและเขาเนี่ยก็คือจะรับหน้าที่ในการเป็นคนขายของในร้านนะครับ แล้วก็คือเมื่อกี้มีการแนะนำและต่อมาเนี่ยผมก็มาลงเกรดกันอีกทีนะครับผมเพราะว่าเราอยากจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ วันนี้เราก็ มากันสามคนและปั้น ไอ ดี กันต่อนะครับผมทีนี้ก็คือบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนครับผมในคลิปนี้เนื้อหาการต่อสู้เน้นๆและปั้น ไอ ดี รัวๆเลยนะครับกับคลิปนี้ทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือมากันสามคนนะครับเราก็มียูจินโฮมีซองจูฮีและอีกคนหนึ่งก็คือหัวหน้าสมัยก่อนที่ว่าตอนนี้ไม่มีแขนข้างนึงแล้วนะครับผมไม่ค่อยจะจำชื่อของเขาได้เท่าไหร่นะคนดูเอาเป็นว่าตอนนี้เราขอสู้กันแบบจัดเต็มเลยก็อะไรกันเนาะแล้วข้างหน้าก็คือหมาป่านะครับและใครที่รู้ชื่อของหัวหน้าคนนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเราฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับและตอนนี้ก็คือเรียบร้อยกันแล้วนะครับผมในส่วนของการล่าประตู gate ที่หนึ่งและ gate ที่สองก็คือเราไปกันแล้วนะครับผมและ gate นี้เนี่ยคือมีพระเอกของเราซองจินอูกันด้วยนะครับทีนี้เราก็วิ่งไปกันเลย นี่แหละทุกคนนี่มันคล้ายๆกับ gate ที่เราลงมาแล้วรอบหนึ่งวันนี้เลยนี่นะทุกคนแต่ก็เอาเหอะดีแหละจังหวะนี้ก็คือ เริ่มลุยกันเลยนะครับบอกแล้วเราจะกดไฟจัด skill อะไรจัดเต็มเลยนะครับเพราะว่าเราจะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วบอกเลยว่าคนดูสิ่งที่ทุกคนรอกันมาเนี่ยใกล้ๆจะมากันแล้วนะครับนั่นก็คือการสุ่มกาชาในเกมนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะรอสุ่มกันแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราขอทำการฟาร์มไปกันก่อนนะทุกคนทีนี้ก็คือสู้ไปต่อเลยนะครับและเรียบร้อยไปอีกหนึ่งจังหวะนี้รายต่อไปของเราเข้ามาเลยแล้วฟันเข้าไปนะครับทีนี้มันก็เสร็จไปแล้วนะและต่อไปก็คือบริการเล็บเหล็กอะไรนี่เหรอทุกคนมันค่อนข้างจะดูมีพลังและสายตาที่แน่วแน่มากๆเลยนะทุกคนถึงผมจะไม่ค่อยเห็นตามันชัดก็ แต่ว่าแสงในตาแดงๆของมันเนี่ยค่อนข้างจะดูเดือดมากเลยนะทีนี้เราก็สู้กับมันเลยนะครับบอกเลยว่ามันคงจะไม่ได้เป็นระดับตึงอะไรแบบนั้นหรอกทุกคนเราต้องไหวกับมันแน่นอนและเคลียร์ไปแล้วนะครับผมและทีนี้ก็นะครับผมเรามาที่ raid ครั้งต่อไปกันแล้วนะครับผมมากับคุณจูฮีนะทุกคนดีล่ะจังหวะนี้ก็วิ่งเข้าไปกันเลยนะครับบอกเลยว่าวันนี้คือจัดเต็มและนี่มันพวกที่เป็นหัวหน้าของจิ้งจกนี่ทุกคนลักษณะแบบนี้นี่มันและสัตว์ประเภทคือผมเห็นมันแล้วผมนึกถึงอย่างหนึ่งอะคนดูเราคิดกันเหมือนผมไหมว่านี่มันคล้ายๆยูมังกาซอมากเลยนะทุกคนเอาเป็นว่าคนในตำนานแหละทุกคนที่รู้จักยูมังกาซอนะเอาเป็นว่าใครรู้จักบ้างฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะทุกคนมาจังหวะนี้ก็สู้กันต่อเลยนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมได้ชื่อให้กับชื่อใหม่ให้กับตัวจิ้งจกนั้นแล้วแหละทุกคนมันก็คือยูมังกาซอนะทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือได้เวลาสู้กันต่อนะครับและข้างหน้าเนี่ยมียูมังกาซอประเภทดำและเขียวนะครับเราก็สู้กันได้นะทุกคนเราเป็นว่าขอปล่อยเวทและขอปล่อยพลังไฟจัดเต็มสู้กับพวกนี้มันจะมีพลังที่เป็นเขียวเขียวที่มันจะเป็นในส่วนของตัวพิษนะทุกคนคือมันจะอันตรายนิดนึงมันทำให้เราติดพิษนะแต่ว่าอันนี้ไม่มีปัญหานะเพราะว่ามันเป็นในส่วนของเกรดที่เป็นแรง E นะครับเราก็คือรอดไปได้สบายๆอยู่แล้วนะทุกคน จังหวะนี้ก็คือตัวบอสออกมาแล้วนะครับผม Lizard Man หนังน้ำเงินเอาเป็นว่ามันคือยูมังกาซอหนังน้ำเงินนะครับและทีนี้เนี่ยเราก็จะสู้กับมันต่อเลยนะครับในส่วนของเจ้ายูมังกาซองั้นเหรอฟันมันเข้าไปสิไอ้นี่มันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรหรอกระดับเรานี่คือไหวกับมันได้อยู่แล้วนะมันจะปล่อยพิษหรืออะไรเนี่ยเราก็มีคุณลุงคอยช่วยอยู่นะครับเราฟันมันเข้าไปเลยทุกคนด้วยสเก็ตของไฟลุงนะครับและทีนี้ก็คือเรียบร้อยเราก็โชว์ดาบไปหนึ่งทีนะถึงพี่จะมีแขนข้างเดียวแต่พี่ก็ตึงๆเลยนะครับมาทีนี้เราก็ลง quest dungeon ต่อไปกันต่อเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ dungeon ที่มีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับที่ที่เป็นจุดลงโทษของพระเอกกันเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นคนละที่กันนะทุกคนและทีนี้เนี่ยเราก็มาสู้กับพวกนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่มันเป็นพวกหินถ้ำอ่ะทุกคนแต่มันจะเป็นหินถ้ำแต่ละประเภทนะครับไม่ได้เป็นตัวไฟฟ้าแบบครั้งก่อนนะทีนี้เราก็สู้เสร็จเรียบร้อยแล้วไปกันต่อเลยนะครับบอกแล้ววันนี้คือจัดเต็มมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับทุกคนทีนี้ก็คือสู้กับมันต่อเลยนะครับแล้วเราก็จะจัดการให้หมดทุกตัวเลยคือเราจะต้องเอาดาบอัดเข้าไปและจัดการพวกมันและนี่ก็คือหัวหน้าของพวกมันนะครับโกเลมภูเขาไฟโอเคล่ะทุกคนจังหวะนี้เราสู้กับโกเลมกันแล้วนะครับอันนี้ก็คือหัวหน้าของมันที่เป็นตัวภูเขาไฟอันนี้คือจะแข็งแกร่งนะครับมันเหมือนกับว่าสถานที่มันเป็นเขตทะเลทรายไงทุกคนมันก็ต้องมีพวกไฟอยู่แล้วนะเราก็เข้าใจแล้วล่ะทุกคนทีนี้ก็คือสู้กับมันต่อและจัดการให้มันเสร็จสิ้นเรียบร้อยกันเลยนะครับบอกเลยว่าเราต้องเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะมันมีท่าหมุนด้วยเหรอเนี่ยทุกคนดูสิเราต้องปล่อยเวทอัดแน่นเข้าไปและนี่คือ skill จัดเต็มของเรานะครับนี่ล่ะทุกคนเรียบร้อยนะครับเราก็จะคอยฟื้นฟูตัวเองไปด้วยแล้วปล่อยพิษใส่ศัตรูแล้วก็มีการเบรกมาแล้วเราก็เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้เราก็จัดการมันไปแล้วนะคนดูแล้วทีนี้ก็คือมี victory แล้วก็มาลงอีก dungeon หนึ่งกันต่อเลยนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้คือจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับผมก่อนที่เราจะจบคลิปเนี่ยเราก็คือขอกันอีกยกหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม มาจังหวะนี้ก็คือการต่อสู้ของเราเริ่มต้นกันแล้วนะครับแล้วเราก็คือจะเข้าไปฟันทีละตัวอย่างจัดเต็มกันเลยนะครับคนดูบอกเลยว่าวันนี้ชัยชนะต้องเป็นของผมทุก dungeon แน่นอนครับผมและเราก็จะเข้าไปสู้กับพวกนี้อย่างจริงจังอลังการกันเลยนะครับบอกเลยว่าเราต้องรอดกันอย่างแน่นอนและทีนี้ก็คือสู้ไปเลยนะครับเราก็จะฟาร์มเลเวลแล้วก็ได้เงินกันด้วยนะครับบอกเลยว่าเราก็จะได้มีเงินไปจ่ายค่าเช่าบ้านกันแล้วสินะแล้วก็หัวหน้าของพวกนี้มากันแล้วนะครับผมเราต้องรีบช่วยพระเอกของเราในการจ่ายค่าไฟนะครับผมดีล่ะเราก็ต้องรีบไปจัดการนะครับเราต้องทำให้ได้ดีล่ะทุกคนจังหวะนี้ฟันมันเข้าไปสิจังหวะนี้ฟันมันเข้าไปแล้วก็เบรกแล้วนะครับผมเท่ากับว่าใกล้ถึงชัยชนะของเราแล้วแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมแป๊บนึงคนดูยังยังทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับเราก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม OniiChan Gaming